สวัสด,ดีทุกคนมือน,นี้ิฮากะสิได้นามปลาแดกหรือว่านามปลาละนี่เนาะเที่ยวห้าใส่ตู้เย็นห้าต้มไว้แต่เมืวว่อวานนี่เนะาะเสีามาแกงมือนเนี่ยมีเนื้อปลาดูกน้ำมือน,นี้ิฮากะสิได้หมากำเต้าเสียม,มาแก่งหมากำเต้าใสาน่นามปลาแดกเนาะจ้าแล้วก็ใส่ปลาลูกควมเนาะก่อนอื่นฮากะสิไปเก็บ ผักหยอดพักอีตูหรือว่าหยอดนั่งรักก่อนที่เ้าปลูกไว้หลังอันขางบาทนะาจา๊ะไปไปเก็บพักอีตูกันเลยตอนนี้ถ้ากะยางมาเก็บพักอีตูเนาะออนที่ว่ากาลังปลูกใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นหัวละผ้านะาจา๊ะกําลังปลูกเนี่ยกาลังงามจ้าทุกคนเนี่ยปลูกใส่แบบใสข่ขาเพื่อ,อนเลยเนาะ เพราะว่าพื้นที่ห้ามันบค่อยมีเนนะห้าส,สิบปอยหมองนีเป็นอันเป็นวางนะจ๊ะให้มันใส่เป็นผลประโยชน์มันอีกสิมะแกงแบบวิธีชีวิตของแบบบานบานเนาะห้ากระสิมะเก็บหยอดอีตูปลอดสารพิษน,นะจ๊ะเพราะว่าฮับตั้งแต่ฮับปลูหกห้ากระบ่เคยสีดย,ยงสีดยาเพราะว่าฮับปลูกกินเองเบิงสนใบเนาะม่กระสิกระโจนหน่อยหนึ่งนะ ตอนแคากระสิเก็บไปใส่แกงเบิงแต่ละต้นนอกจากทุกคนเพราะว่าปอดสารผิดแน่นอนมันสิบใบหน่อยนะและ้วกระสิกกูดพร้อมพี่น้องเลยนี่สิบะคอยงามหรอกเพราะว่าห้าปูกธรรมศาสตร์เลยใส่ชีวิตวิธีบันบาทเนาะ ใส่หน่อยหอมหน่อยนะจ๊ะใส่ลายหอมลายอันนี้ก็เริ่มเป็นดอกแล้วห้าสิใส่ประมาณสานิเนาะห้าสิบนใส่ลายใส่ลายมันฉีมันฉีซุนใส่กา้าวแบบเอาประเภทแบบคือแบบให้มันหอมๆให้มันมีกินหะนะอันนี้ห้าสิบปลูกไว้ โปรไบกินรัวเลื่อนเนาะตายห้าสิบไปแกงเลยพี่น้องเลยตอนนี้ห้ากระเก็บยอดพักอตูมาแล้วเรียบร้อยห้ากระิดได้ทำการแกงก่อนอื่นห้ากระิเทวิัน,นีกเป็นวุ่นจ้ะพี่นอ้องเนี๋ยห้าสิมาเทกนอนเนาะแล้วห้าสิขั้นตอนไหเบ่งว่าห้าสิแกงว่ามันนาตาจะออกมาแบบไหนเนาะ ตอนนี้ากระดวิธีที่ทำการแกงก็น่าจะเข้าสิโร่ให็นมัง้ำเต้าเปืเป่อยๆหน่อยหนึงเนาะและ้วกจังสีอาอนหยอดนั่งหลักหรือว่าพักอีโตูลงนาพี่นนองหมอกำลังเลือดเลย เอาสิค้นไปเรื่อยๆเนานะเพื่อให้อันนี้ข้าเปลยเนาะเดี๋ยวรอล่อถาให้เอียงนะมางลำเต่าเปลยแล้วข้าเอาพลาอิตูลงใส่เพระาะว่าสมสมวมงเรื่อว่าสมลิมงเข้ากันเลใส่ไปแล้ว รอทานหลาฐานหนีเปื้อนฮาจังสีเอาพักลงใส่อีกเท่อน,นึงเน,นาะขณะนี้หมักน้ําต่าห้างกับเปื่อยพอดีแล้วเนาะข้าสีเอาพักอีตูลงเลยตอนนี้ข้าก,ก็ได้ล่อยพักอีตูแล้วเนาะขอล่อยพักอีตูเสร็จเรียบร้อยข้าก,ก็สีได้ซีมเบนน้ำนะจ๊ะทุกคน วันน้าม i̇şte. ันพอดีบอยคิด็ะปรุงอีกยังแน่นะเาต้องปรุงยังหละจ้าตอนนี้ห้ากะแกงซาเล็จเซ็ตสินแล้วห้ากะได้กินแต่เลยจะถูกเพลินมามาแกงแบบเล่าๆหรือว่าแกงแบบอีสานบ้านเฮ้ากินแบบวิธีซีวิตชาบาน่าจะ สุกแล้วจ้าตอนนี้ฮักกะซ้ำเร็จเช็ดสินฮกกระใส่ถ้วยแล้วเรียบร้อยปังพีตะกินพี่น้องเลยนี่แหละอาหารบัตรนอกของเราแล้วแหละจ้าคนหน้าตาแกง